ทำอะไรอ่ะลูก
หนูเช็ดตัวเองแล้วค่ะ
เอา เมามันมาก เมามันมาก
แม่ไม่ต้อง
ไปหยิบโกโปรเลยเมามันมากโอ
แม่ไม่ต้อง
้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เบลล่าหนูทำอะไรอ่ะ ฮะ เบลล่า พอยังอะลูก พอยัง พอยัง
ยังไม่สะอาดเช็ดเท้าอยู่
อ๋อขัดเท้าอ๋อนี่วิธีการขัดเท้าแล้วหนูจะถอยหลังไปทำไมอะลูกฮะ
เช็ดเท้า
ถอยหลังเข้าในแล้ว
หนูจะถอยหลังเข้าไปทำไม
แล้วมันเช็ดเท้าใหญ่เลยอ่ะ
หืม
เช็ดเท้าใหญ่เลยลูก
หนูจะถอยหลังเข้าไปทำไมออกมาสิลูก ออกมา
ทานยังไงคะพี่ไทย
แหมว่าจะหนีมาเข้าไปทำไมวะน่ะ
เวลาออกมาแม่
จิ๊บเอาออกมาสิ
แล้วทำไมพี่ไทยถึงมั่นใจทานถั่งเช่าตัวนี้ล่ะคะ
ออกมาเลยลูกออกมา แหม ทำเป็นงูเหลือมไม่ได้ ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วก็ขุดต่อสิครับ ขุดสิครับ
นี่
ตัวนี้กำลัง
หนูเห็นเขาขายมานานแล้ว
ถ้าศัพท์ภาษาทางการก็เรียกกำลังห้าว
เช็ดให้ช็อปมั่งเช็ดให้ช็อปมั่ง
แล้วเช้าทำอะไรอยู่อ่ะจิ๊บ
เช็ดให้ช็อปมั่ง
เช้าทำอะไรอ่ะ
เช็ดให้ช็อปมั่ง
นอนตัวเก่งเลย
ใกล้หน้ามันหน่อย เช็ดให้ช็อปหน่อยเร็ว
<laughs> เอาเข้าไป
เช็ดให้ช็อปหน่อยเร็ว
เอาขุดไป
เราต้องปากก็
ดมปากเขาไหมอ่ะ
น้ำปากเหม็น
ฮะ ทำต่อเลย
อ่ะเนี่ย เช็ดให้ช็อปมันหน่อย
เอาเอ้ยเอ้ยโอ้โอ้สะบัดสะบัด
เช็ดให้ช็อปมาดิ
สะบัดเต็มหน้าเลยโอ้ย
ไม่
เอ้ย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 
แล้วเราจะดูของเก่าคน
โอ้ยเขามันมากจิ๊บ
ก็แล้ว ดูทำไหน
เมามันมากเลยเบลล่าเมามันมากเลย
เราดูของที่สั่งมา
อุ้ย เสียงอะไรอุ้ย
เราสั่งรอบ
เสียงอะไรอุ้ย เสียงอะไรฮะ
จะสั่งของอีกรอบหนึ่ง
เกิดอะไรกันขึ้น
พี่น้องในวงการบันเทิงของเราหลายคน
หืม ทำไมหูตั้งกันเลยอะ เสียงอะไรอะ เกิดอะไรกันขึ้น
พี่ไทยขอโปรโมชั่นอีกหนึ่งครั้งค่ะ
มองอะไรลูก
อะไรแม่เหมือนเดิม
นอนไปเถอะนอนไปเถอะ
อ่ะสั่งนี้เหมือนเดิม
เหนื่อยแล้วเนี่ย
นอนไปเถอะ
คนสวยเหนื่อยแล้ว
หนูคน
คนสวยเหนื่อยแล้วโอ้หมดฤทธิ์แล้ว
ใช่ไหม
ยาที่โดบไปหมดฤทธิ์แล้ว
คนนี้
ฮะไหนสวัสดีค่ะหน่อย
เอ๊ะ
สวัสดีค่ะก่อน
มารับเงิน
เร็วสวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อนเอาขนมป่ะขนมขนมสวัสดีค่ะก่อนเร็ว เร็ว หมดฤทธิ์แล้วโอ้โหหมดฤทธิ์แล้ว ยานี่มันหมดฤทธิ์เร็วจริงๆเว้ย หมดฤทธิ์แล้วบอกสิ พูดหน่อย
หนูเหนื่อยแล้ว
ใครชอบหนูเบลล่าฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บอกสิ
เบลล่า เบลล่า เหนื่อยละ
บอกสิคะ
เหนื่อยแล้วลูก เหนื่อยแล้วเบลล่าเหนื่อยแล้ว
อ่ะจูบจูบจูบทีจูบทีจูบโอ้ย
เบลล่า
จูบชอบจูบดิจูบจูบจูบเอ้ย
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบอกสิ บ๊ายบาย ชอปเปอร์บ๊ายบายอ้าวบ๊ายบายแล้ว
กลับแล้ว
ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ
โดย